สวัสดีครับ ขอต้อนรับ เอฟ ซี เข้าสู่ช่องนี้อร่อยแน่ครับผม เช้านี้ มาที่อ่างเก็บน้ำใกล้บ้านครับ ถามว่าใกล้ใกล้ไหมเออไม่ใช่ใกล้ไกลบ้านไกลบ้าน ไกลบ้าน แต่ไม่ไกลมากครับ ตอนนี้ก็ มาถึงแล้วมาถึงแล้ว พามา เช้าเช้านี้ยังไม่รู้จะไปไหนกันเนาะยังคิดไม่ออกก็เลยบอก มาที่อ่างเก็บน้ำดีกว่า ถ้าเกิดช่วงไหนที่เอ้ยปีไหนที่ ฝนไม่ค่อยตก ก็จะได้น้ำจากอ่างนี้นะฮะไปทำนา เนี่ยไปทำนา วิ่งยาวไปถึงบ้านบ้านดอนไผ่เลยนะ ถือว่าใหญ่มากครับ ถือว่าใหญ่มากนะครับ นี่จอดลูกชายไว้ตรงนี้นะครับจอดลูกชายไว้ แล้วจะมีชาวบ้านมาหาปลาเนาะนี่ครับมาหาปลา ถ้าเป็นช่วง ช่วงเมษาช่วงอะไรเนี่ย จะจะอยู่ข้างหน้านู่นนะครับ ข้างหน้านู่นเลย เขาจะขับรถลงไปเพื่อมาเล่นน้ำแล้วก็ มาปาร์ตี้มาอะไรอย่างเงี้ยครับ อืม มาปาร์ตี้ แต่เขาไม่ได้ทำเป็นแพเหมือนที่อื่นเนาะเพราะว่า ไอ้พวกนี้มันต้องต้องมีการสนับสนุนอย่างเป็นทางการอะเม็ดเงินเนาะ แต่แต่บางจังหวัดนี่เขาจะมีแบบแพเป็นหลักเป็น เอ่อเป็นกิจการเป็นอะไรเลยบางจังหวัดเนาะ อย่างโซนสุรินทร์ที่ผมไปบ้านพี่สาวอ่ะ ก็ขับรถไปไกลอยู่นะแต่ก็ไม่ไกลมากเขาจะมีแพมีอะไรจะเป็นอ่างประมาณนี้แหละครับ เนี่ยฮะ นี่นะ บรรยากาศรอบข้างก็จะเป็น ส่วนมากแถวนี้มันจะเป็นที่เนาะที่ที่เนินเอ่อที่เนิน ก็จะเน้นปลูกปลูกมันปลูกอ้อยมากกว่าครับเนี่ยปลูกมันปลูกอ้อย ปลูกมันปลูกอ้อยครับเนี่ย เนี่ยปลูกมันปลูกอ้อย แถวบ้านแฟนผมยังยังอยู่ในเขตชลประทานอยู่นะครับ อ่าถ้าเกิดเขาปล่อยน้ำก็ ก็ต้องไปเขาเรียกอะไรนะ ถ้าช่วงไหนนะเอ่อฝนน้อยก็ ต้องต้องไปยืนรอ ยืนรอเพื่อเพื่อไปดูว่าเออน้ำมันจะมายังไงอะไรเงี้ย เพื่อผันน้ำไปที่นาตัวเองอะ แต่จะอยู่บ้านแล้วไม่ไปไปดูไม่ไปทำอะไรเลยไม่ได้ เพราะว่าจากนี่ไปถึงบ้านดอนไผ่ไกลมากนะ พูดถึงระยะทางอะไกลมาก แต่ผมขับรถแป๊บเดียวก็เลยบอกว่าไม่ไกล เนี่ยฮะ อาจจะดูเงียบสงบหน่อยนะเนี่ย ผมเคยมาเที่ยวอยู่ ถ้ามาสงกรานต์ถ้ามาบ้านบ้านแฟนน่ะ ต้องมาที่นี่ตลอดครับ ต้องมาที่นี่เพราะว่า เราไม่รู้จะไปไหนเนาะอ่างก็เนี่ยใกล้สุดละ ใกล้สุดแล้ว นี่ฮะ พา เอฟ ซี มาดูอะไรเพลินๆหน่อยเนาะ แต่ถ้าแต่ถ้าจะโปรโมทให้เป็นที่ท่องเที่ยวนะ เพราะว่ามันต้องใช้เม็ดเงิน เยอะอยู่เพราะว่า ห่างจากอำเภอมาก็ ก็สิบกว่าโลอ่ะเกือบ จากตรงนี้นะ ห่างจากอำเภอแก้งสนามนางห่าง ถ้าจะดึงคนก็น่าจะชัยภูมิใกล้สุดเลยครับ แต่มันต้องใช้เม็ดเงินเยอะหน่อยเพราะว่า มันยังไม่มีอะไรที่มันเป็น เนี่ย มันยังเป็นอยู่ประมาณนี้ครับเนี่ยประมาณนี้ พื้นที่รอบข้างมันยังไม่มีอะไรฮะเนื้อว่ามันยังไม่มีอะไร เนี่ยฮะมันยังไม่มีอะไรเนาะ เสียงอะไร เมื่อกี้ได้ยินไหมครับเสียงอะไรฮะ
เขาเลี้ยงวัวเปล่า
เมื่อกี้ได้ยินอะไรฮะ วัว
เหมือนวัวเลย นู่นน่ะ วัวขาวๆปะ
ร้องดังขนาดนั้นเลยอ่ะ
เขาเลาะเขาเลี้ยง
โอ้อยู่นู่นเลยนะ
ทำไมเหมือนเสียงได้ยินอยู่
ใช่
แต่ทำไมไม่มีตัววัว
เนี่ย พาพี่ๆมาดูบรรยากาศนะ เขาจะถ่ายประมาณนี้แล้วนะครับ ประมาณนี้แหละ ขอบคุณนะครับขอบคุณพี่ๆที่ เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้ช่องนี้อร่อยแน่ ชมแล้วดูแล้วถูกใจไม่ถูกใจก็คอมเมนต์มานะฮะอย่าอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งฮะอย่าลืมกดกระดิ่งให้ช่องนี้อร่อยแน่ด้วยเด้อ อย่าลืมอย่าลืมฮะ ขอบคุณนะครับเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับขอทุกท่านสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยบ๊ายบาย ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับผม